สวัสดีครับ ตัว Master Hedged Grid นะครับ เป็นตัว สุดท้ายนะครับสำหรับ ตัวที่พัฒนา ของตัว ทุกระบบนะครับที่เป็นตัว Hedge นะครับก็ เป็นตัวท็อปสุดของค่ายเรานะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลัง ดูอยู่นะครับว่า ตัวไหน ระบบไหนน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับมองว่าตัวเวอร์ชันตัวนี้นะครับน่าจะ เป็นตัวที่ ดีที่สุดนะครับของค่ายเรานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นอัปเดตของ ปีนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วนะครับก็ เวอร์ชันต่อไปก็น่าจะเป็นตัวหลังปีใหม่ นะครับสำหรับตัว กลยุทธ์ของตัว Hedge ของเรานะครับก็ ตัวนี้ก็จะมีตัว Rebalance นะครับเข้ามาช่วยนะครับว่าจะ ดียังไงนะครับเดี๋ยว ไปดู ผลการ backtest นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตที่ run อยู่ นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัฒนามาจากตัว เวกเตอร์นะครับ150นะครับ ที่เด็ดของตัวนี้ก็คือเขามีการเฉลี่ยปิดไม้นะครับหารด้วย2นะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัว ดาวพอร์ตของเรานะครับลดลงไปได้เยอะ นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีผลงานที่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งมีระบบ Rebalance นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเอาไป run ใช้งานนะครับของปีหน้านะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เวอร์ชัน ถ้าไม่มีตัวอัปเดต ไอเดียอื่นขึ้นมานะครับของเราก็ตัวนี้เป็น top สุดแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ ลองพิจารณาดูตัวนี้นะครับ ก็ การ Input EA นะครับ ก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีตัว Lot Type นะครับก็จะเป็นการ เปิดไม้นะครับก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับก็จะมี Lot Exponent แล้วก็ Lot Plus นะครับแล้วก็ Stepping Lot นะครับตัวนี้เคยอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปเร็วมากขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นการออกไม้ของเขานะครับว่าเป็นตัวคูณเท่าไหร่นะครับเหมือนที่บอกไปถ้าเราต้องการเป็นตัวคูณที่มากขึ้นหรือน้อยลงเราสามารถปรับตรงนี้ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 1.8 นะครับมากสุดเราจะปรับไป 2 3 นะครับเป็นตัวคูณ นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว lot plus นะครับถ้าเราใส่เป็น 0.02 นะครับเขาก็จะบวกไปทีละ 0.02 0.01 0.03 0.05 0.07 นะครับ ถ้าเราใส่เป็น 0.01 นะครับ ก็แสดงว่าบวกไปทีละ 0.01 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว stepping นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ stepping repeat 5 ก็ออก 5 ไม้นะครับ ถ้าเป็นตัวคูณ multiple เป็น 2 นะครับ ไม้ที่ 6 นะครับ ถึง 10 เขาก็จะออก 0.02 5 ไม้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 0.04 5 ไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆของตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว rebalance port นะครับ เราต้องการใช้งานให้เปิด on แล้วก็ rebalance port กี่เหรียญนะครับ 90 เหรียญให้ close all ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้จะไม่ได้ใช้ตัว Indie ใดๆนะครับ ไม่เหมือนตัวล่าสุดที่โปรโมทไปนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้สนใจตัว Indie นะครับ โอเควิธีการปิดไม้นะครับ การเปิดไม้เราจะใช้อยู่ 3 ฟังก์ชันนะครับ เปิดด้วย lot exponent หรือว่าเป็น lot plus หรือว่าเป็น stepping นะครับ แต่การปิดไม้ของเขานะครับ ในกรณีที่ราคาลงมานะครับเขาก็จะเปิดตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับยกตัวอย่างเป็นตัวนี้เป็น exponent นะครับ ก็จะเปิด 0.02 0.04 0.08 0.16 ในกรณีที่ราคาวกกลับขึ้นไปนะครับ เขาก็จะเฉลี่ยปิดไม้หาร2นะครับ เขาปิดไม้บนนะครับ แล้วก็ไม้ล่างนะครับ แล้วเขาก็จะเฉลี่ยครึ่งหนึ่งของหลอตที่ค้างอยู่นะครับยกตัวอย่างที่หลอตนี้นะครับ 0.08 หาร 2 ก็จะเหลือ 0.04 นะครับ แล้วก็หลอต 0.04 ก็จะเหลือ 0.02 หลอต 0.02 ก็จะเหลือ 0.01 นะครับ หลอดบนหลอดล่างก็จะปิดไปนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ โอเคตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัว hedge ของเรานะครับ ในระหว่างที่ราคาลงมานะครับในระหว่างนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะกินไม้ sell ไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเราเปิดหน้า buy นะครับ ลงมาที่ 002 ตามระยะกิจที่เราตั้งปุ๊บในระหว่างนั้นนะครับ ตัวไม้ sell ของเรานะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับ เพื่อทำการเปิดไม้ hedge นะครับ เราจะตั้งไว้กี่เหรียญนะครับ อาจจะ 0.4 เหรียญหรือว่า 1 เหรียญนะครับ เขาก็จะปิดหน้า sell นะครับ ราคาลงมาอีกนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับ ถ้าครบตามเหรียญที่เราตั้งนะครับ เขาก็จะปิด ในระหว่างนั้นนะครับ เขาก็จะ มีไม้ buy นะครับ เหมือนตัวนี้เหมือนที่บอกไปนะครับ เปิดตาม ระยะ grid ที่ตั้งนะครับ ราคาวกขึ้นไปนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการทำงานนะครับ น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะไม่สนใจตัวอินดี้นะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็น ผล backtest นะครับ ถ้าเราใช้ตัว คู่ทองนะครับ ปีตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ โดยใช้ lot plus profit นะครับ ก็บวกไปเกือบจะ 300%นะครับ 335.8% นะครับ ดาวอยู่ที่ 27.64 นะครับ คู่ทองคู่เดียวนะครับ แล้วก็เปิดไปทั้งหมด 10,000 ออเดอร์นะครับ ก็ซึ่งจะแตกต่างกับตัวก่อนหน้านะครับ เพราะว่าเราเพิ่มตัว rebalance เข้ามานะครับ เขาจะช่วยได้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็น lot exponent นะครับ profit 500 นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวคูณนะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ ถ้าเราตัวคูณเยอะ นะครับ แล้วเรา วางคุมเงินไว้ ราคาวิ่งไม่ทะลุโซนที่เราวางไว้นะครับ ก็ profit ก็จะเยอะนะครับ แต่ความเสี่ยงก็จะเยอะนะครับ ตรงนี้ออเดอร์เปิดไปนะครับ 12,842 ออเดอร์นะครับ โอเค ถ้าเป็น stepping นะครับ ก็ จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่เขา play safe นะครับตัวนี้ 195.7% นะครับ แล้วก็ดอดาวอยู่ต่ำนะครับ ก็ 18.33% นะครับ เปิดไป 9,000 ออเดอร์นะครับ 1 ปีนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ ตัวนี้ผมทำสรุปให้เลยนะครับว่า เราควรที่จะเลือกตัวไหน นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราควรที่จะดูดอดาวนะครับ ตัวนี้ lot exponent นะครับ ก็จะเป็น ดอดาวอยู่ที่ 18.28% นะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ ซึ่งเงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องไปดู backtest อีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยว ตรง preset นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ พร้อมกับ EA ที่จะใช้ตัว demo นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะเอาไป backtest หรือว่าใช้กับ demo นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้ กับบัญชีจริงนะครับ ก็ สามารถที่จะ เข้ามาดู ตรงนี้นะครับ ของเราก็จะมี ถ้ากรณีที่ต่อ IB นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการสนับสนุนทีมงานผู้พัฒนานะครับ ก็สามารถต่อ IB นะครับ ก็ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็หรือว่าจะซื้อขาดไปเลยนะครับ โดยไม่จำกัดสิทธิ์ใดๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเช่ารายปีนะครับ ก็ สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ นะครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ Excel นะครับในการคำนวณนะครับของแต่ละ รูปแบบนะครับ ว่าเรา จะใช้รูปแบบไหนนะครับ เราจะใช้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับ ทุนเท่าไหร่ leverage นะครับ เราอย่าลืมเรื่อง leverage ด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็คือ PowerPoint ตัวนี้นะครับ ผมใช้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไฟล์ Excel นะครับ แล้วก็จะมีตัว ไฟล์ EA นะครับ แล้วก็จะมีตัว preset นะครับที่ให้ไป นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เอาไป ทดสอบอีกทีนึงได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู การ backtest นะครับ ก็การใช้งานแต่ละฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอมาดูตัว Lot Exponent นะครับ โอเค เราตั้งเซตไว้ที่ Rebalance อยู่ที่ 90 นะครับ Exponent เป็นตัวคูณ 2 นะครับ ระยะ grid 300 นะครับ เปิดทั้งหมด 16 ออเดอร์นะครับ Close Profit นะครับ 4 นะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้จะไม่ใช้ตัว Indie ใดๆนะครับ ในกรณีที่ราคาเข้าเงื่อนไขนะครับ เขาก็จะเปิดให้เรานะครับ ถ้าเป็นตัวคูณ 2 นะครับ exponent 2 ก็จะเปิด 0.002 0.04 นะครับ โอเค ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ หน้า buy ก็จะเปิดออเดอร์แล้วก็ปิด เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ 4 เหรียญนะครับ เขาก็จะปิด ราคาลงมานะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เวอร์ชันตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ เป็นตัวท็อปสุดของระบบ Hedge นะครับ ที่เราพัฒนามานะครับ สำหรับท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะใช้เวอร์ชันไหนนะครับ ก็แนะนำเวอร์ชันนี้นะครับ ปีหน้าของเราก็แน่นอนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ ในการรันนะครับ ขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับตัวนี้ ข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขออนุญาต skip ไปเลยนะครับ โอเค ใช้เวลานานนะครับ หรือว่าต้องการเอาไปใช้ค่าเงินนะครับ ตัวนี้ที่ backtest อยู่ก็คือเป็น setting ของคู่ทองนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไป optimize นะครับ ก็วิธีการ optimize ค่า EA นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปเราได้ EA มาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราควรที่จะมาทำการ optimize นะครับ EA นะครับ ซึ่งตัว optimize นะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ optimize นะครับวิธีการ optimize เพื่อหาการตั้งค่า EA ที่ดีที่สุดนะครับทำยังไงนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ condition ที่เหมาะสมนะครับ เป็นการ simulation หลายๆ รูปแบบนะครับ โอเค ตรงนี้ค่อนข้างที่จะช้านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ขออนุญาตตรง report ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ backtest ยังไม่หมดนะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็ไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า report ตรงนี้นะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับ การ backtest ด้วยทุน 10,000 เหรียญนะครับคู่กับคู่ทองนะครับในระยะเวลา 1 ปีนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบันนะครับโหมดในการ backtest นะครับ Control Point นะครับ แล้วก็ Max Order 16 นะครับ โอเค ก็ตัวฟังก์ชันนะครับ ตัวต่อมาก็จะมีอยู่ 3 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็น Lot Plus แล้วก็ Stepping นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับว่าเราจะเป็นการออกหลอตยังไงนะครับ เป็นตัวคูณยังไงนะครับ แล้วก็รูปแบบของเขานะครับ การเปิดไม้จะเปิดด้วย 3 รูปแบบ การปิดไม้จะมีรูปแบบเดียวก็คือหารด้วย2นะครับ ในกรณีที่ราคาวกกลับขึ้นไปนะครับ เขาจะเฉลี่ยปิดหลอตหารด้วย2นะครับ เพื่อให้หลอตไม่ได้มีดาวเยอะเกินไปนะครับ ในกรณีที่โดนลากนะครับ เป็นจุดเด่นของ EA ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นคอนเซปที่ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับกับตลาด Forex นะครับ เพราะว่า 80% เป็น sideway นะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ โอเค ก็สำหรับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ทราบนะครับ วิธีการ อัปโหลดตัว Backtest กับพอร์ตจริงนะครับ ขึ้นบน Myfxbook นะครับ ถ้าเป็นตัว พอร์ตที่เรา ตัวนี้นะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต real นะครับ Magnet ตัวนี้เป็น พอร์ตที่เรา run อยู่แล้วก็เอาไปผูกไว้ใน Myfxbook นะครับ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเป็นการแชร์นะครับ ก็เดี๋ยว ในกรณีที่เรา backtest มาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะเอามาวิเคราะห์ นะครับ ได้ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราก็เอามา อัพขึ้นไปบน Myfxbook นะครับ เราเข้ามาตรงนี้นะครับ System แล้วก็ Strategy นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง โอเค ตัวนี้เราต้อง ล็อกอินก่อนนะครับ ตัวนี้โอเค ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่สมัครนะครับ ก็เข้าไปสมัครได้นะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เข้ามาตรง System นะครับ ก็ Strategy ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแถมให้นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ Add Strategy นะครับ เพราะว่าแน่นอนอาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่า ทำยังไงนะครับ กด Add นะครับ แล้วเราก็ ทำการดาวน์โหลดนะครับ อัปโหลดนะครับ ไฟล์ที่เรา ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเราได้ค่าตรงนี้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา backtest นะครับ เข้ามาตรง result นะครับ แล้วก็เข้ามา save นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ขอยกตัวอย่างเป็น exponent นะครับ ก็คือเราก็เซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรามาเซฟตรง อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดู report ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เราก็จะมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขยังไงนะครับ หลอตเท่าไหร่พอร์ตเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ละเอียดเหมือนกันนะครับ แต่ จะดูยากนะครับ จะเป็น report ทั้งหมดนะครับของ พอร์ตที่เรา run อยู่นะครับ เราก็เอาไฟล์ตรงนี้นะครับ เข้ามา อัปโหลดในตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเซฟไว้ตรงไหนนะครับ report strategy นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ เขาก็จะเด้งมาว่าเฮ้ยเราเซฟไว้ตรงไหนนะครับ ก็ preset นะครับ ก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะขึ้นแถบสี ส้มนะครับ ถ้าเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นสีน้ำเงินตรงนี้ ตรงนี้เราก็มาตั้งชื่อนะครับ ใส่แค่เฉพาะตรงนี้นะครับ เป็นตั้งชื่อนะครับอะไร เราก็กด add นะครับ แล้วเขาก็จะมีตัว ตรงระฆังนะครับ ก็จะมี message เข้ามานะครับว่าเฮ้ย เขาอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค รอนิดนึงนะครับ โอเค นะก็จะมีตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น สีเหลืองตรงนี้นะครับ เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงรูป message ตรงนี้เราก็คลิกนะครับ New Strategy Add นะครับ เขาก็จะมีตรงนี้ รายละเอียดให้เราเลยนะครับ ว่าเป็น profit นะครับ เกณฑ์เท่าไหร่นะครับ ต่อเดือนนะครับ profit ยังไง รันตั้งแต่ยังไงนะครับ วิธีการเอาตัว backtest นะครับ ขึ้นบน MyFXBook นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มี มาอัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ใช้งาน EA นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อัปโหลดตัว ไฟล์ให้ดาวน์โหลด EA นะครับ ในลิงก์ตรง ชีตตรงนี้ แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมาอัปเดตประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ